สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมาเล่าเรื่องของจู๊ดเบลล์ให้ฟังกันนะครับกับอนาคตของน้องในเส้นทางอาชีพก่อนอันนี้เนี่ยมันก็มีข่าวไปแล้วนะครับว่าเจ้าตัวมีสัญญากับทางกอร์โดบานะครับซึ่งเป็นทีมที่มีข่ายที่อาจจะมีเป้าหมายอยากจะขึ้นไปในลาลีกาสเปนซึ่งจู๊ดเบลล์เซ็นสัญญาก็เพราะอยากจะเปลี่ยนโอกาสในการลงเล่นมาที่สเปนเพราะเขามองว่าน่าจะเหมาะกับเขานะครับที่ไม่ได้เป็นสายปะทะมากนักแล้วก็เน้นการครอบครองบอลใช้ทักษะที่มีแต่ว่าพอมาเล่นที่กอร์โดบาโอกาสมันก็ยังน้อยอยู่แล้วเจ้าตัวไม่รอนะครับจริงๆเนี่ยมันสามารถที่จะอยู่ต่อรอได้เพราะสัญญาเนี่ยน้องเซ็น 2+1 ก็คือเซ็น2ปีแล้วมีออปชั่นต่อ1ปีด้วยวัยเพียงแค่ 20-21 เนี่ยผมว่าจู๊ดเบลล์กำลังเพิ่งจะเริ่มค้นหาตัวเองในฐานะนักเตะอาชีพการลงมาที่ซาดูเกโยซึ่งเป็นสัญญายืมตัวแล้วก็มีโอกาสที่จะดึงกลับไปที่กอร์โดบาอยู่แล้วในออปชั่น6เดือนนะครับก็ถือว่า ใจร้อนหรือเปล่าในมุมของแฟนบอลเนี่ยผมมองว่าเขาก็คงจะประเมินว่าเขามีโอกาสนะที่จะได้ลงเล่นในลีกที่ต่ำลงมาแล้วก็เอาเรื่องความมั่นใจกลับมาก่อนเอาจังหวะฟุตบอลกลับมาก่อนเพราะตอนที่อยู่อังกฤษเนี่ยก็หายจากเกมไปพอสมควรเหมือนกันแต่พอมาอยู่ซาดูเกโยเนี่ยก็มีเรื่องน่ายินดีนะครับเพราะว่าเพียงแค่เกมแรกที่ย้ายไปปุ๊บเนี่ยก็ลงสนามเลยสำหรับจู๊ดเบลล์แล้วเจอกับสโมสรเรอัลมาดริดในชุดเบคือลีกเนี้ยเล่าให้ฟังก่อนว่าคุณภาพฟุตบอลเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้มีแท็กติกเข้มข้นมากมายแต่มันมีเรื่องของทักษะ individual ที่บางคนดูอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันเล่นแบบสเปซสปะจังทำไมรูปแบบวิธีการไม่ค่อยมีก็อาจจะมีเรื่องหนึ่งสภาพสนามด้วยนะครับบางที่อาจจะไม่ได้เนียนมากนักนะครับคือเราอย่าไปมองภาพสนามดีๆในลีกสูงสุดของที่อื่นเราก็มองได้ว่าเฮ้ยลีกระดับล่างเนี่ยเขาก็ต้องรอการพัฒนาเหมือนกันคราวนี้ลีกเนี้ยส่วนใหญ่มันจะเป็นคล้ายๆเจลีก3ในมุมมองผมนะก็คือมันจะมีทีมเยาวชนในรุ่นอายุไม่เกิน23ปีอยู่ตรงนั้นพอสมควรแต่ว่า ของทางซาลูเกโยเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะมีนักเตะที่เป็นนักเตะท้องถิ่นแล้วก็นักเตะที่ยืมตัวมานะครับจากลาลิกาสเปนก็มีนะไม่ใช่ว่าไม่มีซึ่งในโปรไฟล์ของกองหน้าเนี่ย ก็จู๊ดเบลไม่ได้เป็นรองในเรื่องของเส้นทางฟุตบอลถ้าเทียบจากอายุเท่าๆกันนะครับดังนั้นการย้ายมาตรงนี้เขาก็มองว่าเขาน่าจะเบียดได้แล้วเขาก็เบียดจริงๆเพราะว่าเขามีโอกาสได้ลองเลยแต่สิ่งที่เห็นตอนที่ได้ดูเนี่ยก็ผมก็หาจนได้อะลิงก์ในการถ่ายทอดสดก็เห็นเล่นไปเนี่ยส่วนใหญ่คือตำแหน่งมันยังไม่ใช่ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นที่จู๊ดเบลปรับไม่ได้หรือว่าจู๊ดเบลไม่เหมาะจะเล่นเกมเป็นกองหน้ากึ่งปีกอาจจะเหมาะเป็นกองหน้าตัวเป้าข้างในไหมอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าตอนที่มีบอลเนี่ยก็ยังพอเห็นว่าก็พยายามจะทำอะไรได้บ้างแต่พอไม่มีบอลเนี่ยหายจากเกมไปเลยซึ่งความดุดันในเรื่องของการเข้าไล่บอล pressing หรือว่าการยืนโซนเกมรับเนี่ยก็ยังไม่ได้เห็นชัดเจนมากนักส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าน่าจะยังไม่ได้ปรับตัวกับทีมเพราะเพิ่งไปนะครับซึ่งซาลูเกโยเนี่ยอาจจะไม่ใช่ทีมใหญ่ฉะนั้นเวทีตรงนี้มันเป็นของจู๊ดเบลแน่ถ้าเขาคว้าโอกาสไว้แล้วทุกอย่างจบก็รอลุ้นว่าผลงานจะดีขนาดไหนเพื่อไปต่อที่กอร์โดบาเพราะว่ากอร์โดบาก็พร้อมนะครับที่จะให้เขาขึ้นชุดใหญ่อยู่แล้วถ้าเขาดีพอส่วนเรอัลมาดริดเนี่ยผมก็ดูเหมือนกัน ลีกเนี้ยส่วนใหญ่มันเป็นทีมจากลาลีกาสเปนลงมานะครับแล้วก็เขาก็สร้างทีมชุดนี้ไว้นักเตะบางคนเนี่ยก็จะเป็นนักเตะที่อยู่ในข่ายที่จะขึ้นไปเล่นในลาลีกาสเปนได้นะถ้าเป็นดาวรุ่งชั้นดีเด็ก 17-18 นะครับอายุไม่เกิน 20 เนี่ยอยู่ในลีกนี้เยอะมากแล้วมันเป็นลีกที่อายุไล่เลี่ยกับจู๊ดเบลล์พอดีดังนั้นถ้ามองถึงโอกาสในการจะย้ายทีมต่อเพื่อไปเล่นในชุดเบของลีกเดียวกันเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้นะครับแล้วก็ผมว่าจู๊ดเบลล์ก็จะได้ปะทะกับนักเตะที่มีทักษะ individual อันนี้เราเน้นเรื่องเชิงบุคคลนะที่ มีฝีเท้าที่ถือว่าน่าจับตามองหลายสโมสรอย่างเกมต่อไปเนี่ย ก็เดี๋ยวเจอกับแอตเลติโกมาดริดซึ่งจบเกมกับมาดริดชุดนี้แพ้ไป 0-2 เดี๋ยวไปเจอแอตเลติโกมาดริดคือตอนนี้หวังเดียวผมนะอยากให้จู๊ดเบลล์มีโอกาสลงเล่นต่อเนื่องและลงเยอะๆส่วนทำได้หรือไม่ได้เนี่ยเราประเมินสถานการณ์กันได้คือเราดูถ่ายทอดสดเนี่ยเราจะเห็นแล้วว่าน้องผิดพลาดตรงไหนหรือว่ามีปัญหาอะไรซึ่งผมจะพยายามนำข่าวสารตรงนี้มาเล่าให้พวกคุณฟังแล้วก็อาจจะมีคำถามมาเยอะเหมือนกันนะครับในช่วงหลังผมก็ไม่ค่อยเห็นนะสมัยก่อนเนี่ยโอ้โหอวยจู๊ดเบลล์หมดเลยเฮ้ยจู๊ดเบลล์ของจริงอย่างนั้นอย่างนี้แต่พอเวลาเขาผิดพลาดหรือว่าเขาอาจจะหกล้มในช่วงเวลานี้นะครับเพราะว่า ฟอร์มเขาด้วยแล้วก็โอกาสในการลงสนามเขาน้อยด้วยเนี่ยมันก็มีข้อความซ้ำเติมซึ่งผมคิดว่ามันน่าเบื่อเหมือนกันนะดราม่าในโซเชียลเช่นแบบจู๊ดเบลล์ของปลอมแล้วก็ไม่ได้มีอะไรหรอกนะครับถ้าเก่งจริงก็คงไม่มาจุดนี้คือ ผมว่าเขาเลือกแล้วแหละเพราะผมทราบมาเนี่ยเขาตั้งใจที่อยู่สเปนต่อทั้งที่จริงๆมันมีเงื่อนไข ที่สกอตแลนด์ใช่ไหมแล้วก็มีที่แชมเปี้ยนชิพด้วยนะครับของอังกฤษแต่เขาบอกว่าสไตล์ฟุตบอลของที่อังกฤษเนี่ยเล่นบอลโยนแล้วเขาคิดว่าเขาอาจจะเล่นแล้วยากหน่อยในการที่จะ หาโอกาสในการลงสนามต่อเนื่องเพราะเขาอาจจะไม่ใช่สายปะทะพอเขารู้ตัวเองเนี่ยเขาต้องไปปรับในเกาหลีที่คิดว่ามันใช่กับเขาซึ่งถามว่าตรงนั้นเหมาะไหมผมว่าถ้ามันไม่เหมาะอีกเนี่ยจู๊ดเบลก็จะไม่มีโอกาสได้กลับขึ้นมาอยู่ในลีกระดับ top ๆแล้วนะตอนนี้มันก็เป็นช่วงเวลาสำคัญแล้วถึงแม้ว่าคนจะบอกว่าเฮ้ยจู๊ดเบลกำลังขึ้นมานะเป็นเด็ก 20-21 แต่อย่าลืมนะครับว่า 20-21 เนี่ยถ้าจะเป็นดาวรุ่งที่เป็นแบบตัว top ๆนะมันต้องสามารถก้าวขึ้นไปอยู่ในลีกที่ดีกว่านี้ได้แต่ในมุมผมเนี่ยผมว่ามันมีปัจจัยหลายอย่างที่เราอยากเจอเขาอยากคุยกับเขาเหมือนกันและมุมนึงเนี่ยในความเป็นลูกครึ่งไทยก็อาจว่าให้กำลังใจเพราะผมมองว่าเขาเองแบบไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยการมา เล่นกับประเทศไทยหรือการใช้ชีวิตต้องซูเปอร์สตาร์เขาก็เล่นฟุตบอลตามสิ่งที่เขาเป็นนะครับแล้วผมคิดว่าเรื่องของการเล่นกับทีมไทยอ่ะมันไม่มีปัญหาหรอกแต่ตอนนี้คุณคิดว่าเขาจะเอาผลงานอะไรมาเป็นเครื่องการันตีว่าเขาเหมาะสมที่จะมาเล่นให้กับทีมไทยชุดใหญ่คือไม่ใช่ว่าเขาไม่เก่งนะครับแต่มันกลายว่าโค้ชเองจะเลือกมาเนี่ยมันก็ต้องหาวิธีการในการตอบคำถามกับแฟนบอลหรือตอบคำถามกับลูกทีมด้วยว่าเฮ้ยเราจะไม่เห็นจู๊ดเบลเล่นเกมที่เข้มข้นเลยแล้วเราจะเอาเขามาเล่นได้ยังไงเขาอาจจะเล่นได้ก็ได้หรืออาจจะเล่นไม่ได้มันก็มีโอกาสเท่ากัน 50-50 ดังนั้นผมว่าผลงานที่มันตอบโจทย์แล้วแฟร์ที่สุดคือเราเห็นว่าเขาทำได้หรือทำไม่ได้กับเวทีตรงนี้กับซาลูเกโยผมคิดว่า อีกประมาณสัก น่าจะเดือน2เดือนเนี่ยน่าจะปรับตัวได้แหละนะครับถ้าปรับไม่ได้เนี่ยมันเป็นปัญหาในเรื่องของความเข้าใจในเกมแล้วก็โอกาสในการลงสนามซึ่งมันก็อาจจะมีนะแต่ตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะติดตามข่าวสารมาเล่าให้ฟังอย่างต่อเนื่องเป็นระยะระยะอย่างแน่นอนครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของไทยรัฐสปอร์ตนะครับ ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ